มาดูดวงกันครับว่าเนื้อคู่ของคนปีวัวหรือว่าปีฉลูคือใครต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับหลักที่อาจารย์เอามาพูดคุยนี้เป็นเพียงปีเกิดเป็นหลักวิชาส่วนหนึ่งของการพยากรณ์ดวงชะตานะครับต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับคนที่เกิดปีวัวนะครับคนที่เกิดปีวัวเป็นคนที่มีนิสัยขยันขันแข็งทำงานไม่ชอบอธิบายเป็นนักลงมือทำมากกว่านักพูดนะครับบ่อยครั้งครับที่เราไม่ชอบให้ใครมายั่วยุให้นึกถึงมาทาดอร์ใช่ไหมครับวัวกระทิงนะครับก็เป็นคนที่มีความอึดอดทนแต่ไม่ชอบให้ใครมายั่วยุถ้ายั่วยุก็จะโมโหโกรธง่ายนะครับพร้อมชนนะครับทีนี้เนื้อคู่ที่คนปีฉลูจะคบแล้วส่งเสริมก็คือปีหนูปีหนูหรือว่าปีชวดจะส่งเสริมเรื่องการเงินถือว่าเป็นคู่ส่งเสริมที่ดีครับเพราะว่าปีฉลูเป็นคนซอกแซกครับไม่ใช่ปีหนูเป็นคนซอกแซกนะครับเป็นคนที่ทำอะไรหัวไวนะครับออกแนวแบบมีปฏิภาณไหวพริบนะครับก็จะทำให้คนปีวัวเนี่ยไม่ต้องพูดมากเพราะว่าคนปีหนูเขาช่วยคิดช่วยทำกันนะครับส่วนปีวัวมีหน้าที่คือเดินตามอย่างเดียวทำตามอย่างเดียว คนคู่นี้คบและส่งเสริมเรื่องการเงินต่อมาคบกับคนปีมะเสงมะเสงก็คืองูเล็กจะส่งเสริมเรื่องการงานคนปีมะเสงเป็นคนที่มีความระแวดระวังตัวค่อนข้างสูงนะครับระวังตัวค่อนข้างสูงผิดกับปีหนูปีหนูนี่คือมีความคล่องแคล่วว่องไวแต่บางครั้ง ขาดการยับยั้งชั่งใจนะครับส่วนคนปี มะเสงให้นึกถึงงูแล้วกันงูเนี่ยเขาจะมีการค่อยๆเคลื่อนตัวค่อยๆเคลื่อนไหวนะครับเขาจะระมัดระวังแต่ว่าเวลาที่จะทำอะไรนะครับเวลาเขาทำงานเขาจะกินคำใหญ่กินคำใหญ่เพราะฉะนั้นเองการเงินการทองของเขาคือเวลารวยแล้วรวยมากนะครับแต่ เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำจะไม่เหมือนกับปีหนูปีหนูคือทำสะสมสะสมไปเรื่อยๆนะก็ถือว่าคบกันแล้วส่งเสริมกันต่อมาถ้าคบกับปีระกาปีระกาก็ดีครับส่งเสริมกันเช่นกันนะถ้าคนปี วัวคบกับปีระกาหรือปีไก่ก็จะทำให้มีความสุขนะอยากทำอะไรได้ทำอยากไปไหนได้ไปส่งเสริมกันพอสมควรครับเพราะว่าปีไก่เนี่ยเขาชอบคุยเคลียร์นะครับชอบหาอะไรทำอยู่เรื่อยๆแต่ข้อเสียของคนปีไก่คือหมายถึงว่าชอบขุดเรื่องเก่าๆมาพูดนะชอบขุดมาเรื่องเก่าๆมาพูดเพราะฉะนั้นถ้าคนคู่นี้อยู่กันไปจะทะเลาะกันจะเบื่อหน่ายกันก็เป็นเพราะเรื่องนี้แต่โดยภาพรวมแล้วมีความสุขมากกว่าความทุกข์คราวนี้คนปีวัวไม่ควรคบกับใครไม่ควรคบกับปีมะแมหรือปีแพะนะครับคบกันแล้วก็จะทะเลาะกันบ่อยเพราะว่าอะไรปีมะแมก็เป็นสัตว์มีเขาเหมือนกันนะครับเคยเห็นไหมแพะเนี่ยชอบเอาหัวชนกับแพะด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคบกับปีวัวต่างคนต่างไม่ยอมพอคราวนี้พอมาทะเลาะกันก็กลายเป็นว่าชนกันเลยเพราะฉะนั้นเมื่อชนกันแล้วถ้าไม่มีใครยอมใครสุดท้ายก็ต้องเลิกลากันไป เอาล่ะนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งถ้าอาจารย์มีโอกาสจะเอาไว้มาทำคลิปแบบยาวๆเลยว่าคนปีวัวคนปีหนูคบกับคนใน12ราศี12นักษัตริย์เป็นอย่างไรถ้าคุณชอบอยากดูคลิปนี้อยากดูดวงกันต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแต่สำหรับคนที่ความรักไม่ค่อยดี นะคุณความรักไม่ค่อยดีคุณอยากจะเสริมดวงชะตาท่านสามารถที่จะ ดูดวงชะตากับอาจารย์หรือว่าติดต่อในเรื่องการจุดเทียนเสริมดวงชะตาคู่รักได้นะครับอ่ะยินดีให้คำแนะนำนะถ้าท่านอยากดูดวงจากสักยันต์ปรึกษากันอาจารย์สักยันต์ได้ดูดวงได้ดูฮวงจุ้ยได้ปรึกษากันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe หรือให้รางวัลเป็นของขวัญแก่อาจารย์ด้วยนะครับสวัสดีครับ